ฮอร์โมนที่ได้ทั้งแตกรากแตกกอต้านร้อนต้านหนาว วันนี้เราจะมาแนะนำ Active นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ขึ้นทะเบียนเป็นอะมิโน ซึ่งอะมิโนเนี่ยมีส่วนสำคัญต่อการฟื้นฟูสภาพต้นนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นไม้แข็งแรง แล้วก็ทำให้ต้านร้อนต้านหนาวได้ นี่นี่คือคุณสมบัติของอะมิโน และที่สำคัญเทออกมาเห็นไหมครับ เขามีลักษณะเป็นน้ำสีออกสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะเฉพาะของอาร์โทนิก หมายความว่าข้างในนี้มีอาร์โทนิกผสมด้วย ซึ่งกลิ่นเขาจะเฉพาะด้วยดังนั้นหลอกกันไม่ได้นะครับอาร์โทนิกมีส่วนช่วยในการเพิ่มการกินธาตุอาหารของพืช หรือเพิ่มการดูดซึมธาตุอาหารปุ๋ย หรือฮอร์โมนที่เราฉีดไปขยายท่อน้ำท่ออาหาร และที่สำคัญเร่งต้นเร่งใบได้ด้วยนะครับ ตัวนี้คืออาร์โทนิก และอย่างที่สามคือเขามีไซโตไคนิน เป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการแตกรากฝอยและการแตกกอ ซึ่งฮอร์โมนที่มีคุณสมบัติแบบเนี้ยนานๆทีจะมีขายนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเข้าไปเพราะผมเข้าใจว่าเดี๋ยวเราก็หว่านปุ๋ยกันอยู่ดี ดังนั้นไม่ต้องเอาปุ๋ยเข้าไป ขอเป็นฮอร์โมนประเภทนี้ดีกว่านะครับ Active นี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งลิตร สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ฉีดได้ประมาณ สิบห้า ไร่นะครับ เก่งรุ่งเรืองการเกษตร สวัสดีครับ